สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คลิปบ้านของเราตั้งชื่อตอนว่าบ้านไม่มีกำแพงค่ะ คือกำแพงในที่นี้หมายถึงกำแพงที่มันเป็นแบบว่าฉาบปูนใช่ไหมฉาบปูนทาสีอะบ้านเก่าก็จะมีเหมือนกันแบบว่าฉาบปูนทาสีเต็มไปหมด แต่บ้านเนี้ยกำแพงอะไม่มีแบบนั้น มันจะเป็นอะไรบ้างก็เลยจะมาแชร์ให้ท่านผู้ชมดูว่าเผื่อว่าแบบ ไม่อยากได้กำแพงแบบนั้น แล้วเราจะมีเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้าง
วอลเปเปอร์บ้านนี้ก็ไม่มีนะ
ก็ถือว่า ใช่ คือวอลเปเปอร์มันจะติดบนกำแพงไง คือกำแพงอ่ะมันเป็นแบบทาสีแล้วแบบบางทีไม่สวยก็ติดวอลเปเปอร์ไง
อืม
แต่บ้านเนี้ยไม่มี ทีนี้จะถามป๊าป๊าว่าทำไมป๊าป๊าถึงออกแบบแบบว่าไม่มีกำแพงเรียบขนาดนั้น แม่จะหาที่แขวนภาพไอ้แผนที่อะไรของแม่ยังไม่มีเลย
ที่แขวนรูปแขวนนาฬิกาไม่มีเลย
ไม่มีเพราะว่ามันเจาะไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีกำแพงแบบที่เจาะแขวนได้
อืม ทำไมถึงไม่ชอบกำแพงปูนเหรอก็รู้สึกว่ามันเบื่อแล้วกับบ้านเก่ามีแต่กำแพงกำแพง
อ๋อบ้านเราอ่ะบ้านเก่าอ่ะมันเป็นตึกแถวไงแล้วมันก็จะมีแบบไอ้แบบเนี้ยเต็มเลยเป็นกำแพงปูนเต็มไปหมดเปิดช่องหน้าหลังแค่นั้น
อืม แล้วมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นกำแพงปูนแล้วรู้สึกมันเป็นบ้านธรรมดา ให้มัน
หมอต้องให้มันมีอะไร
มีอะไรพิเศษหน่อย
<laughs> เริ่มกันที่จุดนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุดชั้น3หน้าบ้าน ก็คือจุดนี้เนี่ยเราจะทำเป็นมุ้งลวดนิรภัย ซึ่งเจาะช่องแบบใหญ่มากแบบว่า flow แบบเพื่ออะไรเพื่อรับลมและรับแสงแดดให้อากาศมัน flow คือบางบ้านเนี่ยอาจจะทำเป็นแบบว่าเหมือนมีช่องหน้าต่างหรือช่องแสง แล้วก็ล้อมรอบด้วยขอบกำแพงปูน ซึ่งเราอ่ะไม่ได้ทำอย่างนั้นป้าก็คือไม่ชอบไงอย่างนั้นป้าก็เลยแบบให้มันโล่งหมดเลย
โล่งก็คือโล่งเต็มที่ไปเลย
ทั้งหน้าและหลัง อันนี้คือหน้า ส่วนด้านหลังก็ทำเหมือนกัน พอมาด้านนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นผนังหินก็คือหินเนี่ยหินจริงๆจังๆเลยนะคะ คือไม่ใช่ว่าแค่แบบว่าเอาหินมาประดับเล็กๆน้อยๆ มันจะดูแบบว่าแค่เอามาตกแต่ง แต่ป๊าต้องการความเป็นแบบผนังหินน่ะ ก็คือเราจะทำเป็นหินแบบนี้หินภูเขานะ ติดขึ้นไปตั้งแต่ชั้นเนี้ย3 4แล้วก็ไปดาดฟ้าแบบเลยออกไปดาดฟ้า ส่วนชั้นห้องนอนก็คือเลยเข้าไปในห้องนอนด้วย ฉะนั้นด้านนี้มันจะทึบทั้งด้านตั้งแต่ตึกด้านนี้ของบ้านเรามันจะทึบขึ้นไปถึงข้างบนเลยใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ทำหินกรุมันจะกลายเป็นผนังปูน เรียบๆไม่ได้เลยป๊าบอกไม่เอา เอาให้เป็นผนังหินทำอะไรต้องสุดใช่ไหมป๊าบอกว่าต้องสุดต้องใหญ่ต้องแบบให้มันดูมีอะไรอ่ะ
คือถ้าเผื่อว่าเอาหินมาประดับกำแพงแต่ไม่ได้กูเต็มขนาดเนี้ยมันก็จะเหมือนกับว่าเอาหินมาประดับไง
นิดหน่อย
แต่ถ้าเผื่อเต็มแบบเนี้ยมันก็จะเหมือนกับว่าเป็นกำแพงหิน
กำแพงหินอ่ะ
แล้วเราไปอยู่ในกำแพงเข้าใจไหม
ก็คือเป็นกำแพงหินผนังหิน ซึ่งแบบว่าดูแล้วทุกคนก็จะมาจุดเนี้ย แล้วก็จะว้าวกันว่าแบบ หินอะไรเงี้ยหินจริงมาจับกันใหญ่เลยโอ้หินอะไรอย่างงี้ถัดมานะคะ ก็จะเจอเป็นอันนี้ซึ่งจริงๆก็คือเป็นกำแพงนั่นแหละ แต่ว่าห่อด้วยกระเบื้อง คือเราจะไม่มีกำแพงปูนเปลือยๆอย่างที่บอก อันนี้ก็คือว่าห่อกระเบื้อง แล้วตรงเนี้ยเป็นผนังลิฟต์กำแพงแบบตรงเนี้ยเป็นลิฟต์ใช่ไหมจริงๆก็คืออาจจะเป็นแบบเรียบๆไปเลยบางบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยบางตึกอะแต่ว่าป๊าก็ไม่ยอมก็คือกุไม้ขึ้นมา แล้วก็กุขึ้นมาแบบอย่างเงี้ย เพราะว่าได้สองต่อก็คือว่ามีความสวยงาม แล้วก็มีตรงนี้มันจะมีช่อง service อยู่ ก็คือว่าเหมือนบังช่อง service เป็นประตูช่อง service ไปในตัวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วเลยมาทางนี้นะคะ จริงๆตรงนี้เป็นส่วนหลังบ้านละ ส่วนที่แบบว่าทิ้งเป็นกำแพงปูนไปเลยก็ได้แบบทาสีหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าป๊าก็ไม่เอาค่ะไม่ชอบป๊าก็เลยกุกระเบื้องอีกเลยไปถึงตรงนู้น แล้วก็ด้านหลังอ่ะก็คืออย่างที่บอกว่าเจาะช่องแสงช่องลมผ่านอะไรเหมือนกันแล้วติดมุ้งลวดนิรภัยใช่ป่ะ แต่ว่าข้างหลังอ่ะมันจะมีแบบเหมือนเขาเรียกว่ามีอะไรนะป๊า <laughs> ข้างล่างอ่ะ
ก็เป็นปูนอยู่ครึ่งหนึ่ง
เป็นปูนอยู่ครึ่งนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ปูนเฉยๆก็เอากระเบื้องไปแปะทับมันเหมือนกันนะแล้วก็เลื่อยมาเพราะที่ต้องมีเพราะว่าเราจะปลูกต้นไม้เราจะทำน้ำตกอะไรอย่างนี้เราก็เลยต้องมีขึ้นมาถ้าไม่มีเราอาจจะแบบว่าทิ้งถึงพื้นได้เลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมส่วนเนี่ยเลยมาปุ๊บนี่ตามพวกเสาพวกอะไรอ่ะเสาทุกต้นก็ไม่เป็นเสานะไม่เป็นเสาแบบปูนอ่ะจะต้องเอากระเบื้องไปห่อมันทุกอันเลยเอากระเบื้องห่อไว้แล้วก็สีก็คือให้มันล้อกับสิ่งแวดล้อมอ่ะอันนู้นอันนี้สีครีมตรงนู้นสิ่งแวดล้อมสีเทาเลื้อยมาก็เป็นเทาอะไรแบบเนี้ยมาก็อันนี้นะคะห้องดูหนังหรือห้อง home theater นั่นเองซึ่งจริงๆห้องดูหนังมันจะต้องเป็นกำแพงทึบใช่ไหมส่วนใหญ่มันจะต้องทึบแน่ๆตรงนี้มันก็ควรจะทำเป็นกำแพงแต่ป๊าไม่เอาไงป๊าก็คือทำเป็นกระจกแทนตอนนี้ก็คือกระจกเพราะว่าป๊านอกจากจะทำเป็นห้องดูหนังแล้วยังมีความตั้งใจจะทำให้เป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ให้เหมือนกับว่า ได้แสงธรรมชาติเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็โปร่งและที่สำคัญ
เพื่อความโปร่งโล่ง
มันก็จะได้เห็นถึงกันอย่างเช่นตอนนี้จะเห็นว่าณัชชา
นัชชากำลังมองหน้าเราอยู่
กำลัง อืม
<laughs> พี่สาคือกำลังกวาดอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือว่ามัน connect กันบางทีแบบว่าเด็กๆน้องพิมพ์เพื่อนๆ
ร้องคาราโอเกะกัน
มานั่งเล่น อยู่ตรงนี้
แม่นั่งเมาส์ข้างนอก
แม่ก็นั่งเมาส์กันอยู่ข้างนอกแล้วก็มองเข้าไปเห็นใครเต้นท่าอะไรแปลกๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมมานะคะตรงนี้จะเป็นห้องกินข้าวคือจริงๆแล้วตอนนี้มันยังไม่เสร็จไงเคยบอกไปแล้วว่าที่เห็นเป็นไม้อัดกรุเป็นกำแพงไว้ตอนนี้คือชั่วคราวเพราะว่ายังมีการก่อสร้างข้างในไม่ได้ก่อสร้างมีการทำ built-in ข้างในอยู่อันเนี้ยต่อไปในอนาคตอะตรงเนี้ยห้องกินข้าวมันจะเป็นกระจกบานเฟี้ยมเขาเรียกว่าอะไรประตูกระจกบานเฟี้ยมอะ
ก็เป็นบานเฟรมนั่นแหละ
ก็คือจะโล่งก็คือฟังก์ชันตรงเนี้ยอาจจะปิดแล้วเปิดแอร์ก็ได้หรือเปิดออกไปเพื่อให้มันโล่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ว่าจะปิดจะเปิดมันก็ให้ความรู้สึกโล่งแล้วก็ connect ถึงกันเนื่องด้วยว่าตรงเนี้ยมันเป็นกระจกไงอันเนี้ยมันก็คืออย่างที่บอกว่ากระจกมองเห็นการโล่งกระจกมองเห็นกันก็คือเป็นข้อดีของการเปลี่ยนกำแพงทึบให้เป็นกระจกก็คือมันจะแบบโล่งโปร่งแล้วมันก็ connect ถึงกันเห็นกันอยู่ว่าเอ้ยตรงนั้นใครทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นชั้น3เนี่ยถ้า พูดว่าหน้าบ้านหลังบ้านไม่มีกำแพงมีกำแพงเฉพาะข้างบ้านนะสองฝั่ง ตรงกลางบ้านทั้งหมดเราไม่มีกำแพงเลยนะเห็นไหมจะเป็นโล่งเป็นกระจกถ้าเปิดโล่งหมดเปิดผ้าม่านหมดมันก็จะเป็นพื้นที่เขาเรียกอะไรต่อเนื่องกันหมด
ไม่มี ต่อเนื่องอะไรอย่างนี้
มันก็เลยจะดูโปร่งโล่ง
มันก็จะเห็นหมดเนี่ยเห็นนู่นถ้าอยู่ตรงนี้ก็เห็นห้องกินข้าวจินตนาการไปก่อนเพราะตอนนี้มันยังกรุไม้อยู่
ใช่ซึ่งไอประตูบานนี้ก็เป็นกระจกเหมือนกัน
ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นกระจกอันนี้ก็เป็นประตูชั่วคราวนะเห็นไหมมันยังแบบเป็นกองแกงอยู่เนี่ย
แต่มันจะชั่วคราวอีกนานเลย
เป็นชั่วคราวที่นานมาก
นัชชาทำอะไรอยู่
รอแม่
รอแม่เหรอ
ป่วยอีกแล้ว <laughs> ไม่สบายอีกแล้ววันนี้อ่ะก็คือพอเข้ามาห้องเนี้ยจะเจออันนี้ก่อนเลยก็คือจะบอกว่าผนังด้านนี้เป็นด้านข้างของบ้านใช่ไหมยาวไปเนี่ยก็คือจะต้องเป็นแบบผนังไงแต่ป๊าก็ไม่ไอเป็นกำแพงไงป๊าก็ไม่ให้เป็นกำแพงแบบปูนเฉยๆป๊าก็จะต้องมีการทำอะไรก็คือการเอาหินมาแปะซึ่งอันเนี้ยเป็นหินอ่อนพาริซันโดนะก็คือทำเป็นลวดลายเหมือนเป็นกำแพงหินอ่อนแต่ก็สเปซที่แบบว่าแบบว่ามีอะไรอ่ะไม่ใช่เป็นแบบว่ากำแพงโล่งเฉยๆส่วน ด้านที่ยังไม่เสร็จเราจะบอกเล่าไปเลยไหมเพราะว่าเราจะเข้าไปดูไม่ได้หรือว่าเราจะเข้าไปดู
ได้ได้ ได้
พอเลยเข้ามาตรงนี้คือห้องกินข้าวล่ะห้องกินข้าวแล้วห้องครัวตรงนู้นซึ่งจริงก็เป็นกำแพงต่อเนื่องมาจากไอ้เจ้าหินสวยๆอันนั้นก็คือตรงเนี้ยไม่ปล่อยเป็นกำแพงเหมือนกันก็คือเป็นตู้เลยเนี่ย จะเห็นเลยเนี่ยช่างแหลมกรุตู้โครงไม้ออกมายาว ตืดไปนู่นเลยนะคะก็คือเนี่ยเป็นตู้เก็บของทั้งหมดฝั่งนี้แหละฝั่งนี้ที่เมื่อกี้พูดจากข้างนอกไปแล้วว่าต่อไปเดี๋ยวจะเป็นประตูบานเฟียมเป็นกระจก อันนี้เข้ามาในห้องดูหนังนะคะห้อง home theater คือจริงๆห้อง home theater เนี่ยมันไม่ต้องทำกับ กระจกประตูอะไรให้มันดูวุ่นวายอย่างนี้ทั่วไปก็อาจจะเป็นแบบว่าเป็นกำแพงไปแล้วมีประตูเปิดเข้ามาอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ประตูบานเดียวทึบๆ
ใช่หรือแบบอาจจะกว้างหน่อยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าต้องการความต่อเนื่องอ่ะแล้วก็อยากให้แบบบางทีมันเปิดโล่งไปได้เลยฉะนั้นกำแพงตัวนี้เราไม่เอาเราก็เลยทำเป็นประตูกระจกแบบว่าตลอดแนวนี้คือถ้าเกิดว่าจะปิดแล้วก็จะดูหนังก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาปาร์ตี้กันเยอะๆแบบอยู่ห้องนี้ห้องนี้ห้องโน้นเราก็เปิดโล่งได้เลยใช่ไหมคะณชาเข้าใจที่ป้ากวางพูดไหมคะ
ดีไหมนัชชา
แปลว <laughs> เด็กป่วยอ่ะส่วนกำแพงด้านโน้นนะคะด้านโน้นเราจะเปิดไฟโชว์นิดนึงไหมก็คือเก็บโมเดลเก็บของสะสมของป๊าป๊าก็คือเราไม่ได้เป็นกำแพงเหมือนกันเราก็เอาตู้ไปกรุทับกำแพงไว้ก็จะเป็นตู้แบบว่าโชว์ได้สวยงามแต่ว่าเวลาจะดูหนังอะไรเงี้ยเราก็ปิดม่านอย่างนี้ส่วนด้านนี้กำแพงก็เอาจอมาแปะอยู่แล้วเพราะว่ามันจะต้องมีจอดูหนังใช่ไหมก็จะไม่เห็นเป็นกำแพงเนี่ยก็จะเป็นห้องเนี้ยเรียกว่าไม่มีกำแพงปูนเลยอ่ะนี่กระจกจอตู้กระจก
มันผิดวิสัยของห้องดูหนังเป็นอย่างมาก
ใช่ผิดมากเพราะห้องดูหนังมันต้องแบบทึบๆเป็นกล่องใช่ไหมขึ้นมาเราจะพามาดูด้านบนนะคะเนี่ยด้านบนต่อจากตัวกำแพงหินเนี่ยนะคะหินภูเขาเนี่ยตรงนี้จริงๆตรงนี้ก็คือจะเป็นกำแพงปูนเหมือนกันก็คือไม่เอา
อืม
เอาไม้มากรุมันอีก <laughs> จึงแหลมทำไม้มากรุอีกแล้วถัดมาตรงนี้ก็ปูกระเบื้องอีกปูกระเบื้องหมดเลยนะคะให้มันล้อกับพื้นขึ้นมาเลยอย่างนี้ อ่ะแล้วพอถัดมาด้านนี้อีกแล้วก็คือทำเป็นกระจกหมดเลยอ่ะถอยไปนะคะถอยไปหรือว่าหันไปดูก็ได้ เนี่ยเป็นกระจกหมดเลยประตูเข้าตรงนี้ก็เป็นกระจกตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นกระจก ตรงนี้ ทำตู้ใส่ของนะคะแล้วก็กรุกระเบื้องอันนี้จริงๆอันนี้ก็ต้องทึบนะแต่ว่าทำเป็นกระจกอีกเพื่อที่ว่าแบบให้มันโล่งมองไปเห็นข้างล่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดินเข้ามาในอันนี้เรียกว่าโซนทำงานของเรานะคะจริงๆตรงเนี้ยก็คือจะต้องเป็นกำแพงลิฟต์อะก็เอาไม้มากรุอีกไม้มากรุแล้วก็พันรอบไปเลยนะนี่ ฝั่งนี้ปูนเปิดอะไรไม่เห็นทั้งสิ้นเอาไม้กรุหมดข้างๆตรงนี้ก็โบกปูนนะจริงๆจำได้แล้วก็เอาไม้ช่างแหลมมากรุด้านนี้เหลือกำแพงไว้หน่อยนึงติดกระจกอีกติดกระจกเพื่อให้มันดูโล่งอะไรเงี้ยเพื่อให้คนที่มาบ้านเราอ่ะรู้สึกมันโล่งแล้วก็งุนงงใครมาครั้งแรกบางทีมองเข้าไปอุ้ยตรงนั้นห้องอะไรไม่ใช่นี่กระจกนี่ไงมันเป็นแบบสองอันใช่ไหมมันก็แบบสะท้อนทำให้ดูกว้างมากส่วนกำแพงด้านนี้ก็คือเคยพูดไปแล้วว่าทำเป็นตู้ปลายาวไปเลยนะคะมีระบบตู้ปลาตรงนี้ก็เจาะช่องเอาไว้ใส่ตู้เย็นแล้วก็ให้ช่างแหลมบิ้วทำตู้มาครอบใส่ของใส่ไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยอ้าวแย่แล้วแอบมีกำแพงปูนแล้วอะเราอุตส่าห์พูดว่าไม่มีเนี่ยตรงนี้เป็นปูนทาสีด้วย
มีแค่เนี้ย
มีอยู่แค่นี้แหละห้องนั้นไม่มีแล้วแต่ในห้องน้ำก็คือจะผูกกระเบื้องอยู่แล้วใช่ป่ะผูกกระเบื้องทุกด้านเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นกำแพงห้องน้ำก็คือฉาบปูนเรียบก็เอาหินมาแปะอันนี้เป็นหินชื่อว่า พูดแล้วคุณลืมทราเวอร์ทีนแล้วเป็นหินอ่อนนะแล้วก็เอามาแปะให้มันแบบว่าดูมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยส่วนฝั่งโน้นไม่ต้องพูดถึงนะคะก็คือเป็นกระจกเปิดโล่งหมดเลย
ทาวโปรตีน หน้าที่ให้เห็นต้นไม้เห็นแสงเข้ามา
เห็นฝั่งโน้น
ห้องนี้สว่างไสวคืออยู่กลางวันอยู่ได้โดยไม่ต้องเปิดไฟได้เลย
ใช่ใช่แล้วก็แม่นั่งกินข้าวอย่างนี้มองไปเห็นป้าแอบหลับตอนทำงานอะไรอย่างเงี้ยทำงานอยู่แล้วหลับไป
เหรอ อ๋อป้าหลับอยู่ก็แอบเห็นแม่แอบกินขนมอยู่
มองเห็น <laughs> นะคะเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นกระจกหมดจริงๆตรงนี้ก็คือเป็น อันนี้ก็เป็นกระจกคือให้มันโล่งๆมองเห็นแสงธรรมชาติได้แสงเข้ามาจริงๆอันนี้คือโพเพแล้วนะเป็นตอนเย็นๆถ้าเกิดตอนกลางวันอย่างที่ป๊าบอกว่าเราตรงนี้เราไม่ต้องเปิดไฟเลยก็คือเป็นแสงธรรมชาติยิ่งกลางบ้านนี่คือแบบว่าแดดเปรี้ยงลงมาเลยอ่ะปลูกต้นไม้ได้เพราะว่าแบบได้รับแสงเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าอย่างหนึ่งคือมันจะไม่มีความเป็น private นะ อยู่บ้านเนี้ยคือว่าพี่สาณชาเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นถึงกันหมดแต่
ถ้าทำงานแล้วแอบหลับอ่ะใครขึ้นมาก็จะเห็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ชอบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ก็ป๋าอยากให้มันโล่งๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ต่อมาห้องทำงาน ตรงนี้ก็คือเป็นกระจกหมด ก็คือต้องการความเปิดโล่งจริงๆแล้วห้องทำงานส่วนห้องทำงานน่ะบางทีก็อาจจะทำเป็นแบบว่า
กำแพงทึบนั่นแหละ
กำแพงทึบแล้วมีประตูเปิด
ต้องการความเงียบ
เพราะว่าจะได้แบบว่าห้องทำงานไงแต่ไม่อ่ะเนี่ยบางทีทำงานอยู่คือเราเลือกไงว่าเราต้องการแบบนี้ เพื่อที่ว่าเปิดโล่งมองเห็นกันหมด แต่ว่ามันก็จะอย่างเรื่อง private ที่บอกบางทีเราขยับตัวหน่อยหมาก็เรียก หมาก็มาเห่าห้องเลยเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราแบบน้องพิมพ์เข้ามาเดินไปเดินมาหมาก็มาเรียกอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเป็นแบบนี้เห็นกันหมดแต่ว่าก็ดีบางทีเรามองเห็นว่าเฮ้ยอยู่ดีๆหมาก็ลากของลงไปที่พื้นเอาเราก็แบบวิ่งมาอ้าวอย่าเอาไปกัดอันนั้นเอกสารแม่อะไรแบบเนี้ยใช่ไหม
อืม
ก็ดี อ่ะต่อไปเข้ามา
มาตรงนี้ก่อนเลยเห็นผนังอีกผืนหนึงแล้ว
อ๋อ
นี่แหละเป็นจุดเดียวของบ้านที่ติดรูปนี้ได้ถูกไหม
ที่ติดรูปนี้ได้คือเราอะอยากได้แผนที่อันนี้มากเพราะว่ามันสวยแล้วก็เราสามารถเอามาติดเป็นเขาเรียกว่าเรื่องราวเล่าของเราว่าเราไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างโน่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแม่อยากได้อันนี้มากตอนแรกป๊าบอกว่าซื้อไม่ได้ทำไมอะไม่มีที่ติดอะไรบ้านเราทั้งบ้านไม่มีที่ติดหรอกป๊าบอกไม่มีเราก็เลยมาเดินสำรวจกันแม่อยากได้มากป๊าบอกอ๋อมีตรงเนี้ย เราก็เลย
มุมเดียวจริงๆนะ
เดี๋ยววัดไปอ่ะได้จริงๆอ่ะอยากได้แผ่นใหญ่กว่านี้แต่ว่าไม่ได้เพราะว่าที่มีอยู่แค่นี้ก็เลยต้องซื้อแค่
จริงๆตรงอื่นไม่มีแล้วจริงไม่มีที่จริง
เราอยากจะได้แบบแผ่นใหญ่ๆเนี่ย
อ่ะ ไม่เชื่อพาดูทั่วอ่ะกำแพงห้องทำงานฝั่งนี้เป็นกระจกอีก
อันนี้ก็เป็นกระจกส่วนด้านหลังก็เป็นตู้หมดเลยกำแพงด้านหลังทำเป็นตู้ ตู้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 หมดเลยตู้ใส่เอกสารเป็นตู้ทึบส่วนอีกฝั่งนี้ <laughs> ก็ทำเป็นตู้โชว์อดีตตู้หนังสือทำเป็นตู้โชว์อีกเป็นกระจกอีก
อืม
อันนี้ก็กระจกฝั่งนี้มองลงไปจะได้เห็นบ่อปลาเห็นน้ำอะไรอย่างนี้ไป ก็คือไม่มีกำแพงเนี่ยมีจุดนั้นจุดเดียวเลยที่ติดภาพได้ ตอนนี้ก็จะเดินเข้าห้องนอนนะคะซึ่งกำแพงฝั่งนี้จริงๆก็คือมันต้องเป็นกำแพงทึบแหละเพราะว่ามันเป็นกำแพงของห้องแต่งตัวที่อยู่ในห้องนอนใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นกำแพงก็เอาไม้มาปลูกเพื่อความสวยงามทีนี้เราก็เลยแบบทางเดินเข้าห้องนอนที่ป๊าเคยพูดไปแล้วว่าตรงนี้คือเขาจะทำให้มันเป็นเหมือนระเบียงนั่งเล่นได้ก็เลยกูกำแพงไม้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือทำเป็นปูพื้นไม้แล้วก็แบบว่าตรงนี้ก็คือทำเป็นราวกันตกที่เป็นกระจกตลอดแนวเลยให้มันแบบดูโล่งล้อกับพวกบันไดก็คือตรงเนี้ย เป็นกระจกหมดเลยนะคะอ่ะขอเชิญเข้าห้องไป เข้ามาในห้องนอนแล้วนะคะในห้องนอนนี้เห็นได้ชัดว่าเราไม่มีกำแพงเลยเราก็จะแบบทุกด้านเป็นกระจกกระจกกระจกแล้วก็เป็นหินค่ะ กระจกนะคะ ฝั่งนี้ก็กระจก นี่กระจก กำแพงหิน หินกรุที่มันต่อเนื่องมาจากข้างนอก แล้วตรงนี้ก็ กระจกเหมือนกัน กระจกรอบด้านเลย
อันนี้กระจกจนสุดแล้วนะแต่ว่าผ้าม่านมันหนา
จนสุดเลยแต่ว่าผ้าม่านเราอ่ะผืนใหญ่ไงหนารวบแล้วมันก็ต้องมีกองอยู่อย่างเงี้ย ก็คืออย่างที่บอกข้อดีของกระจกโล่งโปร่งแสงเข้าธรรมชาติ แล้วก็ คอนเน็กซึ่งอย่างที่บอกเคยพูดไปในหลายคลิปแล้ว ถ้ามาดูตรงนี้ก็คือจะเห็นหมดทุกสิ่งอย่างนะคะ ตั้งแต่ชั้น3 <laughs> ชั้นนี้ทะลุไปตรงห้องทำงาน แล้วก็ขึ้นไปข้างบนได้ด้วย ฉะนั้นก็คือจะเห็นกันหมดเลย
แต่ห้องนี้มีความ private นะเพราะว่ามีผ้าม่านปิดผ้าม่านก็
ใช่
private หมด
มันเป็นห้องนอนแล้วก็ต้อง private อันเนี้ยปิด อันเนี้ยผ้าโปร่งเนี่ยปิดเพื่อให้ว่าสมมติบางทีกลางวันเนี่ยเราปิดคือให้แสงเข้าอย่างข้างหน้าเนี้ยก็ปิดแล้วก็ให้แสงเข้าแต่ยังบังสายตาอยู่เพราะว่าด้านโน้นมันก็จะเป็นแบบที่สาธารณะเขามองเข้ามาได้ใช่ปะ
อืม
เราก็จะปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกลางคืนเราก็จะปิดหมดก็คือปิดม่านทึบมันก็จะเป็นแบบทึบไปเลยอะไรเงี้ยเราก็ใช้ม่านแทนในความ private นี้ออกมาตรงนี้เป็นโซนห้องน้ำนะโซนห้องน้ำก็เช่นกันก็คือเป็นกระจกอะไรที่มันจะเป็นปูนแล้วก็แปะกระเบื้องพันหมดกระเบื้องขึ้นมาหมดกระเบื้องในห้องน้ำมันเป็นกระเบื้องอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วอันนี้ก็คือ เป็นกระจกโต๊ะเครื่องแป้งกระจกอ่างล้างหน้าอยู่แล้วอันนี้ก็ปูด้วยกระเบื้องส่วนในห้องเนี้ยมันไม่มีกำแพงอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นห้อง walk-in closet รอบด้านก็คือต้องกรุเป็นไม้อยู่แล้วเป็นตู้อยู่แล้วนะคะ พาดูแล้วนะคะก็เป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนกำแพงปูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าถ้าใครนะคะไม่ชอบกำแพงปูนทาสีอย่างป้าเนี่ยแล้วก็ไม่ชอบวอลเปเปอร์เนี่ยก็จะได้มีไอเดียนะว่าเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างอย่างบ้านเราอ่ะก็คือบางจุดหลายจุดเลยแหละส่วนมากอาจจะเป็นกระจกแล้วก็กรุไม้กรุหินกรุกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่าปิดพื้นผิวให้เรียบร้อยสวยงาม
เดี๋ยวแชร์นิดนึงสำหรับป้าเนี่ยไม่ชอบวอลเปเปอร์เพราะอะไรแม่สำหรับแม่
สำหรับแม่เหรอ ก็มันชอบค่ะมันชอบเหลืองอ่ะมันชอบเหลืองเหลืองเร็วๆอ่ะแล้ว
อืม อ่าสำหรับป้าเนี่ยก็คือหนึ่งรู้สึกว่าวอลเปเปอร์เนี่ยมันมีฝุ่นกระดาษ
อ๋อ
สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ไม่เหมาะนะครับสำหรับเด็กจิ๋วอะไรอย่างนี้สองก็คือว่าอย่างที่แม่บอกคือมันมีอายุของมันพอใช้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเหลือง
มันจะเริ่มเหลืองแล้วก็ถ้าเกิดว่าจุดนั้นมีน้ำรั่วหรืออะไรอ่ะมันจะขึ้นรา
มีเชื้อรา มีความชื้นมันจะเป็นเชื้อรา
ซึ่งบ้านเราอ่ะรั่วหลายจุดเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับป้าเนี่ยมองว่ากำแพงเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่กรุไม้กรุกระเบื้องเนี่ยเราทาสีอ่ะมันยังดูมีคุณค่ามากกว่าเอากระดาษมาแปะไง
อ๋
กระดาษวอลเปเปอร์เป็นแค่กระดาษมาแปะแปะเหมือนของขวัญอย่างเงี้ยใช่ไหมเอาเป็นทาสีก็ยังดีกว่า
ป๊าไม่ชอบ อันนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะอันนี้คือป๊าเขาไม่ชอบไงเขาก็เลยอย่างนี้แต่ว่าบางคนเขาก็ชอบนะเพราะว่าวอลเปเปอร์เนี่ยมันก็มีลายหลากหลายบางคนเขาก็ติดไปแล้วก็สักพักก็เบื่อก็ลอกแล้วติดใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยมันก็จะได้อารมณ์หลากหลายก็คือแล้วแต่การใช้งานแต่ละคนเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบว่าจะไปว่ามันไม่ดีเสมอไปก็ไม่ใช่แล้วแต่ความชอบใช่ไหมโม่ ใช่อ่ะโมโมบอกว่าใช่นะคะก็เป็นไอเดียเราไม่ได้พาขึ้นไปดูชั้น5ชั้นบนเพราะว่ามันก็จะคล้ายๆกันไอเดียประมาณนี้นะคะหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับว่าคนที่ดูอยู่นะคะว่า กำลังคิดว่าตรงนี้กรุอะไรดีหรือทำอะไรดีก็อาจจะทำแบบเราบ้างก็ได้ โอเคค่ะงั้นคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนบ๊ายบายมาบ๊ายบายสิบ๊ายบาย มองหน้าแม่กันใหญ่เลย